เวลาตรวจผิวตรวจอะไรบ้าง ตรวจเป็นอะไร เราดูได้ตั้งแต่รูปทรงของหน้า ความเสมอกันของสีผิว ส่วนใหญ่เวลาหน้าตรงจะเห็นหน้าผากคล้ำกว่าแก้ม เราจะเห็นถุงใต้ตาเป็นภาพรวมทั้งหน้า เราจะเห็นโครงสร้างของหน้าว่ามีการหย่อนคล้อย แก้ได้ไหม พอเราเช็คข้างๆปุ๊บเนี่ย เราจะดูเรื่องของสีผิวบริเวณข้างๆว่ามีผิวขัดน้ำไหม รูขุมขนกว้างไหม ลักษณะสิวเป็นชนิดที่รอยแดงรอยดำจางยากหรือเปล่า หรือปกติดี ลักษณะสิวถูกรบกวนมาหรือเปล่า ความลึกของสิวประมาณเท่าไหร่ และดูเรื่องปัญหาแผลเป็นเก่าว่ามีประวัติเป็นแผลเป็นเก่ามากน้อยขนาดไหน สิวที่กำลังเป็นอยู่ในระยะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่ระยะไหนจำเป็นต้องพบแพทย์ไหม มีเรื่องของขุยตรงจมูกไหม ขอบตรงนี้เป็นยังไง เหนือคิ้วเป็นยังไง มีปัญหาเซบเดิมหรือเปล่า สิวเซียนเป็นยังไง ปกติไม่ปกติ ริ้วรอยเป็นอย่างไร สีที่เปลือกตาสัมพันธ์กับสีใต้ตาไหม คิ้วแบบนี้มีสิวอยู่ในคิ้วหรือเปล่า เราก็จะประเมินคร่าวๆ แต่ลึกไปกว่านั้นที่เครื่องมือก็ทำไม่ได้ ตรวจผิวออนไลน์แบบนี้ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่ได้ผล เพราะว่าขณะที่เราใช้เครื่องมือเราจะรู้แค่ผลลัพธ์ว่าความชุ่มชื้นน้อยไปนิดนึงเดี๋ยวเติมความชุ่มชื้นเรารู้จริง แต่แล้วก็คือรักษาตามอาการเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่าตรวจแบบย้อนประวัติย้อนกลับไปดูว่าก่อนจะเป็นอันเนี้ยสาเหตุของมันคืออะไร ด้วยประวัติแบบเนี้ยปัญหาที่เรากำลังเห็นตกลงแล้วมันเป็นมากเป็นน้อยอย่างไร เราจะไม่เคยพูดว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนดีกว่ากัน เราจะไม่พูดเพราะไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนดีที่สุด ผลิตภัณฑ์ที่ดีคือผลิตภัณฑ์ที่ตรงต่อปัญหา แต่ละคนมีปัญหาในแต่ละช่วงวัยแตกต่างกันด้วยค่ะ